ในยุคนี้นะครับมีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเพิ่มยอดขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ด้วยนวัตกรรมการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-wallet นั่นเองนะครับที่สามารถเข้ามาช่วยเพิ่มอำนวยความสะดวกในการชำระเงินให้กับลูกค้า และเพิ่มช่องทางในการชำระเงินให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการสร้าง e-wallet ง่ายๆ ที่ใครๆก็สามารถทำได้ครับ สำหรับ e-wallet ที่เราจะใช้งานในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ True Money Wallet นั่นเองนะครับ โดย True Money Wallet เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถใช้งานได้ทั้งใน iOS และ Android นะครับ หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการเปิดแอปพลิเคชัน True Money Wallet และทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับการสมัครใช้งาน True Money Wallet นะครับ เราสามารถสมัครใช้งานได้ด้วยตนเองนะครับ เพียงกดเปิดแอปพลิเคชัน และทำการสมัครเข้าใช้งาน โดยที่ข้อมูลที่เราจะกรอกนะครับ ต้องเป็นไปตามข้อมูลบนบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ถ้าหากคนไหนไม่สะดวกในการสมัครใช้งานด้วยตนเองนะครับ เราก็สามารถสมัครใช้งาน True Money Wallet ได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสร้าง QR Code แบบ e-wallet ในการรับชำระเงินจากลูกค้ากันนะครับ อันดับแรกให้เราไปที่เมนูฉันด้านล่างนะครับ และกดไปที่รับเงินของฉันครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้รับ QR Code ที่เราสามารถส่งให้กับลูกค้าของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า True Money Wallet เองนะครับยังมีอีกหนึ่งออปชันพิเศษที่เราสามารถระบุจำนวนเงินให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ นั่นก็คือให้เรากดไปที่เมนูระบุจำนวนเงินนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะเรียกเก็บจากลูกค้าได้เลยนะครับ สมมุติผมใส่จำนวนเงิน 200 บาทนะครับ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มยืนยันครับ เราก็จะได้ทั้ง QR code และยอดเงินที่เราสามารถที่จะส่งให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ เราสามารถกดบันทึก QR code นะครับลงในโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะแชร์ตัวลิงก์นะครับให้กับลูกค้า ลูกค้าสามารถกดลิงก์และชำระเงินได้เลยนะครับ โดยไปกดไปที่เมนูแชร์ด้านบนนะครับ และเราก็สามารถเลือกช่องทางในการแชร์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้มากมายนะครับ เห็นไหมครับว่าการสร้าง QR code สำหรับ e-wallet ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับ ใครๆก็สามารถสร้างได้ อย่าลืมนะครับ หลังจากสร้างเสร็จแล้ว เราจะต้องส่ง QR code นี้ให้กับลูกค้าของเราด้วยนะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับก็เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของ e-wallet ที่พ่อค้าแม่ค้าสามารถเลือกใช้ให้ตรงตามกลุ่มของลูกค้าได้สำหรับบริการ e-wallet ที่มีในประเทศไทยนะครับผู้ให้บริการ e-wallet เองก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของความปลอดภัย ให้มีการใช้งานในเรื่องของความปลอดภัยดีมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำโปรโมชั่นกับร้านค้า หรือว่าผู้ให้บริการ ให้ตอบโจทย์กับผู้ใช้งาน e-wallet ให้เกิดความประทับใจในการใช้งาน e-wallet มากยิ่งขึ้นครับ